สวัสดีครับ ผมกันเลสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ มาดูโปรโมชั่นพิเศษของทางด้าน Nissan รุ่งเจริญคาร์นะครับเขาได้มีการจัดโปรโมชั่นนะครับเป็นงาน Motor Expo ปี 2021 ทางด้านของโชว์รูมนะฮะทางด้านของ Nissan รุ่งเจริญคาร์เนี่ยเขามีอยู่ 4 สาขานะครับ เพื่อนๆสมาชิกอยู่ใกล้สาขาไหนก็สามารถจะเข้าไปเลือกซื้อได้เลยนะครับ สำหรับแคมเปญนี้นะครับมีส่วนลดสูงสุดเลยนะครับอยู่ที่ 200,000 บาท ต้องบอกว่ามีส่วนลดเยอะแบบมาก ๆเลยนะครับ และในส่วนลดนี้นะฮะก็มีของแจกนะครับของแถมนะครับแล้วก็เรื่องทางด้านของดอกเบี้ยเนี่ยถูกแบบถูกมากๆนะครับ อันนี้เพื่อนๆสมาชิกสามารถจะเข้าไปสอบถามนะครับ เดี๋ยวกันเรสซิ่งจะฝากเบอร์โทรไว้ที่ทางด้านล่างนะครับ เพื่อนๆสมาชิกก็สามารถจะเข้าไปดูได้นะครับจะอยู่ใกล้สาขาไหน พามาดูเบื้องต้นก่อนนะครับสำหรับทางด้านแคมเปญเบื้องต้นเนี่ยเขามีอยู่ 2 ต่อนะฮะมาดูต่อแรกนะครับ ก็คือข้อเสนอเดียวกันกับ Motor Expo นะฮะ ดอกเบี้ยเนี่ย0%นาน 84 เดือนนะครับ โอ้โห 0%ยาวมากๆแล้วก็ดาวเริ่มต้นนะครับ 0 บาทฟรีประกันภัยชั้น 1 นะครับ ส่วนลดสูงสุดนะฮะ อยู่ที่ 200,000 บาท อันนี้ถ้าใครนะฮะสนใจรุ่นไหนนะครับ แคมเปญไหนก็สามารถเข้าไปเลือกซื้อได้เลยนะครับ โอ้โห ดอกเบี้ยเนี่ย0% 84 เดือนเลยนะครับ แล้วก็ต่อที่2นะครับรับฟรีเป็นกระเป๋าลากนะครับไอตัวกระเป๋าลากเนี่ยคือแบรนด์ Nismo เลยนะฮะโอ้โหสุดยอดจริงมูลค่า 2,500 บาทนะครับอันนี้คือแจกให้ทุกคันนะครับ เดี๋ยวกันเรสซิ่งจะพามาไล่เรียงแต่ละรุ่นนะครับว่าทางด้านส่วนลดของแจกของแถมเนี่ยรุ่นไหนลดที่เท่าไหร่กันบ้างนะครับ Nissan Navara นะครับส่วนลดสูงสุด 200,000 บาทเลยนะครับรุ่นแรกก็เป็นรุ่น V นะฮะ ลด 200,000 บาทเลยนะครับเหลือแค่ 609,000 บาทเท่านั้นนะครับ ส่วนตัวต่อมานะครับก็คือตัว E นะฮะตัว E เนี่ยลดให้เลยนะครับ 170,000 บาท ราคาพิเศษเหลือแค่ 595,000 บาทเท่านั้นนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว V นะฮะตัว V 7 Speed Auto ลด 130,000 บาท ราคาเหลือแค่ 729,000 บาทเท่านั้นนะครับ โอ้โห นี่ต้องบอกว่าส่วนลดเนี่ยสูงสุด 200,000 บาทจริงๆนะครับสำหรับทางด้านของ Nissan Navara ทีนี้มาดูทางด้านของ Navara กลุ่มถัดมานะครับสำหรับกลุ่มถัดมาก็เป็นตัว Double Cab นะครับ ตัวแรกนี้นะฮะเป็นตัว E นะครับส่วนลดอยู่ที่ 140,000 บาทนะครับราคาเหลือแค่ 79,000 บาทเท่านั้นนะครับจากเดิมทีอยู่ที่ 849,000 บาทนะฮะโอ้โหเหลือแค่ 700,000 เท่านั้นนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับไอตัวนี้เป็นตัว V นะครับเป็นเกียร์ออโต้ลด 120,000 บาทนะครับราคาเหลืออยู่แค่ 845,000 บาทนะครับอันนี้โอ้โหเกือบล้านนะฮะปกติราคาเกือบล้านนะครับอันนี้ลดเหลือแค่ 840,000 เท่านั้นนะครับ ทีนี้มาดูทางด้านของกลุ่มถัดมานะครับอันนี้ส่วนลดอยู่ที่ 85,000 บาทนะครับเป็น Navara เหมือนกันเห็นว่าลดแค่ 85,000นะครับแต่มาดูราคาตัวรถจริงๆนะครับเหลือแค่ 604,000 บาทเท่านั้นนะครับอันนี้สำหรับตัว King Cab นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับราคาลดพิเศษเลยนะฮะเหลืออยู่แค่ 24,000 บาทเท่านั้นนะครับ จากที่ปกตินะฮะอยู่ที่ 69,000 บาทนะครับ คือถ้าเป็นรถกระบะแบบโอ้โหสวยๆเงี้ยป้ายแดงอย่างเงี้ยนะครับเหลืออยู่ที่ 520,000เนี่ยกันเรสซิ่งมองว่าถูกแบบมากๆเลยนะครับ อันนี้สำหรับเพื่อนๆสมาชิกที่สนใจนะครับ ก็สามารถจะเข้าไปติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ ทางด้านของโชว์รูมทั้ง 4 สาขานะครับของ Nissan รุ่งเจริญคาร์เดี๋ยวกันเรสซิ่งจะฝากเบอร์โทรไว้ทางด้านล่างนะครับ ให้เพื่อนสมาชิกเข้าไปสอบถามเพิ่มเติมนะครับใครสนใจก็สามารถโทรสอบถามได้เลย ขอบพระคุณอย่างสูงครับ สวัสดีครับ